เอาล่ะ สวัสดีครับ เอานะครับ วันนี้ก็จะพูดกันต่อนะครับ เรื่อง Arduino นะครับ อันนี้จากครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วก็คือให้ทำไฟ 3 ดวงเนี่ยครับ ผลจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ จริงๆหลอดไฟเนี่ยลืมบอกไปมันเปลี่ยนสีได้ นะครับ ทีนี้ จากครั้งที่แล้วลืมบอกไป ถ้าเราเขียนโค้ดมันเป็นแบบนี้ใช่ไหม ถ้าเราจะใช้งานจริง เราก็ทำการเอา Arduino นะครับ มาต่อตามผังที่เรา เขียนไว้แบบนี้นะครับ นะครับ หรือว่าอาจจะใช้งานบัตรเป็นการต่อบัตรกีลงไปบนบอร์ดอะไรอย่างนี้นะครับ หรือต่อเชื่อมต่อใช้วิธีการเชื่อมต่อ อุปกรณ์อื่นๆนะครับ ที่นิยมกันก็คือใช้บัตรกีลงไปนะครับ หรือใช้กาวยิงก็ได้ แต่มันอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่หรือว่าใช้ ชิล ที่เป็น อุปกรณ์อัตโนมัติอุปกรณ์สำเร็จรูปนะครับ เสียบลงไปก็ไม่ต้องต่อ เดินสายนะครับ แล้วก็เรื่องการเขียนโค้ดนะครับ ก็ โค้ดตรงนี้มันจะเป็นบล็อกนะครับ ถ้าใช้งานจริงๆเนี่ยเราต้องใช้ โปรแกรมที่ชื่อว่า Arduino อันนี้ Arduino นะครับ ซึ่งเป็นตัว เอาโปรแกรมเนี่ยไปใส่ไว้ในนี้ แล้วก็ให้รันอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้ มันจะต้องเป็นโค้ดที่ต้องใช้เนี่ย มันจะใช้เป็นภาษา C นะครับ เดี๋ยวเรามาโหลดก่อน การที่จะใช้งานก็จะต้องแปลงโค้ดก่อนนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้มีคำว่าบล็อกอยู่ มันสามารถแปลงได้นะครับ เป็น text ถ้าผมคลิกไปที่ text are you sure นะครับพอจะถามนะ เพราะถ้าแปลงเป็น text แล้วตรงนี้จะหายไปนะครับ ปุ๊บเราจะได้ text มาแบบนี้นะครับ เป็นโค้ดภาษา C นะ C++ โค้ดนะครับ ก็ copy ไปนะครับ แล้วก็เอาไปใส่ในโปรแกรม Arduino นี่นะครับ แล้วเราก็ นะครับ โปรแกรม Arduino ก็จะโผล่มา แล้วก็ จะเห็นว่ามีฟังก์ชัน setup กับ loop เหมือนกัน แล้วก็เอาไป ใส่แทนได้เลยนะครับ แล้วตรงนี้เราก็ กด อัปโหลดโค้ดใส่ลงไปในบอร์ดจริงๆได้เลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ เราคอร์สนี้ก็จะเน้นไปทาง Emulator มากกว่านะครับ อันนี้คือแค่แจ้งไปก่อนนะครับ อันนี้ ก็คือจะเป็นการทำ ไฟนะครับ เป็น output นะครับ อาจจะเห็นนะครับ เห็นไหมพอกลับมาแล้วโค้ดหายหมดเลย นะครับ นี้เราจะทำใหม่ ทีนี้เราจะพูดถึงเรื่องของ input บ้างนะครับ ก็จะเป็นจุดเด่นของ IoT นะครับ ก็คือ เรื่องของเซนเซอร์นะครับ Remote Sensing นะครับ หรือว่าเซนเซอร์ ต่างๆ อะไรอย่างนี้นะครับ ทีนี้เซนเซอร์ที่เราใช้งานนะครับ มันจะมี อยู่หลักๆมันจะมีอยู่ประมาณ2ถึง3แบบนะครับ ก็คือเป็น จริงๆก็คือ2แบบก็คือเซนเซอร์แบบดิจิตอลกับเซนเซอร์แบบอนาล็อก นะครับ เดี๋ยววันนี้ เราจะเอาเซนเซอร์แบบอนาล็อกก่อน นะครับ เราใช้ตรงนี้ photo resistor photo resistor คือเป็นเซนเซอร์แบบ มันก็เห็นว่าชื่อมันคือ resistor เป็น photo นั่นก็มาจากคำว่าโฟตอนนั่นคือคลื่นโฟตอนคลื่นแสงนะครับ ก็เป็นเซนเซอร์ที่ มันเป็นตัวต้านทานตัวหนึ่ง แต่เป็นตัวต้านทานที่แปรค่า ตามความเข้มแสง เพราะเมื่อมันโดนแสงแล้วค่าความเข้มมันจะลดลง หรือเพิ่มขึ้นเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค แต่ว่าเราต้องใช้ resistor ช่วยมาอีกหนึ่งตัวตรงนี้นะครับผม ถามว่าวิธีการต่อยังไงก็ เราสามารถดูใน Google ได้นะครับ พิมพ์เลย Arduino นะครับ Photo Resistor นะครับ ภาษาไทยอาจจะหายากหน่อยภาษาอังกฤษดีกว่า Wiring นะครับ ก็จะมีตัวอย่าง โผล่มาอยู่ใน Google นะครับ แล้วก็ บางอันก็ค่อนข้างจะยุ่งยากสักหน่อยนะครับ เรามาดูอันนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเขาจะเอา Photo Resistor ปักลงไปนะครับ แล้วก็ ขาข้างนึงนะครับ เข้าไปในกาว ผ่าน R แล้วเข้าไปในกาว แล้วขาข้างนึงก็เข้าไปที่ 5 โวลต์นะครับ แล้วก็ขาที่เข้ากาวเนี่ย นะครับ จะมีตัว R ตัวหนึ่ง ปลายด้านหนึ่งเข้ากาว ปลายด้านหนึ่งเข้า A0 นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกัน มาลองดูกันนะครับ อันนี้นะครับก็จะเข้ากาว นะครับ ขาข้างหนึ่งเข้ากาวนะครับ ปึ๊บ ขาข้างหนึ่งเข้า 5 โวลต์นะครับ แล้วผมขอเปลี่ยนเป็นสีแดง จริงๆเส้นพวกอันนี้ต้องเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ข้างนี้เข้า 5 โวลต์ จริงๆเส้นพวกนี้นี่มันโค้งได้นะ นี่โค้งได้ เส้นนี้ขอเปลี่ยนเป็นสีแดงก็จะได้รู้ว่าเป็นไฟไม่เป็นไฟคนละประเภทนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งของตัว R นี่ ขอเข้าไปที่ A0 นะครับ ผมจะใช้สีเหลือง ส่วนตัว R เนี่ย ที่ผมจริงๆแล้วต้องอธิบายว่าตัว R เนี่ยมันจะมีหลายเบอร์นะครับ ตรงนี้นะครับหน่วยของ R เนี่ยจะเป็นกิโลโอห์ม เป็นโอห์มเป็นโอห์มนะครับ ตัวสุดท้ายนี่คือโอห์ม อันนี้คือ1กิโลโอห์มก็คือ 1,000 โอห์ม ถ้าอันนี้คือ1โอห์มนะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างกันที่ลวดลายที่อยู่บนเนี้ยนะครับ อันนี้ไมโครโอห์มนะครับ ถ้าสมมติ เห็นไหมตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ตัวลายที่อยู่บนเขาเนี่ยจะเปลี่ยนไป แต่ว่าทีเนี้ยตัวโปรแกรมเขา default มาให้1กิโลโอห์มเราก็ใช้1กิโลโอห์มไปนะครับ นี่หลังจาก wiring เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการเขียนโค้ดนะครับ ดูรูปแบบนี้ก็คือว่า ไอ้ช่อง5โวลต์เนี่ยคือเป็นช่องที่ปล่อยไฟไว้ตลอดเวลานะครับ ช่องนี้ก็จะปล่อยไฟเข้ามาปึ๊บ แล้วก็ไหลเข้ามาตามนี้นะครับ แล้วก็พอเจอ R ตัวนี้ปุ๊บอ้าว ถอยกลับเข้ามานี่แล้วก็เข้าไฟก็เข้ามาที่ A0 ตรงนี้นะครับ ในขณะที่ไฟที่เหลือก็จะเข้าไปที่ กาวเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ความเข้มของ ตัวต้านทานตรงนี้มันจะทำให้ ปริมาณกระแสไฟที่เข้าไปใน A0 เนี่ยแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดู นะครับ เดี๋ยวเราลองเช็คดูอีกทีก็ได้ว่าเราเขียนถูกไหมนะครับลองดูสำนักอื่นบ้าง นะครับ ขาข้างหนึ่งนะครับ ไปกาวนะครับ แล้วก็ขาข้างหนึ่งไปที่5โวลต์นะครับ แล้วก็ตรงกลางระหว่างตรงกลางนี้นะครับ ตรงกลางระหว่าง LDR กับ R นะครับ ก็ LDR ก็คือ photo resistor ตรงกลางระหว่าง photo resistor กับ R เนี่ยเขาจะเข้าไปที่ A0 ดูซิเช็คซิตรงกลางนะครับ ระหว่าง2ตัวนี้จะเข้า A0 ถูกต้องนะครับ ทีนี้เรามาดูที่โค้ดโค้ดพวกนี้ไม่ใช้แล้วลบทิ้งไป นะครับ โค้ดอันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู input สังเกตว่า input จะมี read analog read digital นะครับ นี่เราใช้ analog ใช่ไหมเราก็ใช้ read analog ปึ๊บ แต่ว่าอันเนี้ยไอ้ก้อนกลมๆแบบเนี้ยถ้าใครเคยเขียน Scratch หรือว่าโค้ดเกมมาไอ้กลมๆนี่เราจะรู้ว่าเป็นตัวแปร นะครับ อันนี้สามารถเลือกได้ว่าจะเอาช่องไหนครับ A0 เราก็ ทีนี้เรารู้ว่ามันเป็นช่องตัวแปร แต่ว่า มันเป็นตัวแปร เราก็ต้องหาอะไรมารองรับ นะครับ เราก็ไปดูที่ output นะครับ อันนี้เราเลือกเป็น print มาก่อนนะครับเป็น print ดูค่าเขามาก่อน print serial monitor มานะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปตรง hello world นี่นะครับ with new line ก็คือขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ เดี๋ยวเราตรงนี้จะมี serial monitor อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ถ้าเรากดขึ้นมาจะมี monitor ตรงนี้นะครับ เราลองมาดูกด start ดูนะครับ มีค่าขึ้นมา 6 แต่ถ้าเราเอาเมาส์ไปคลิกที่ตรงนี้นะครับ ให้เราเพิ่มค่าแสง นะครับ เห็นไหมมันจะมีสีดำกับสีขาวเป็นแสงพระรูปพระอาทิตย์ เราเพิ่มแสงเข้าไปปั๊บ เราจะเห็นได้ว่าตัวเลขมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่ายิ่งตัวเลขเพิ่มขึ้นนะครับ วงจร มันก็ทำให้มันเหมือนกับกระแสไฟมันไม่สามารถไหลมาทางนี้ได้ครับมันก็จะไหลกลับมาเข้ามาที่ A0 นะครับ ถึงถูกกระแสไฟถูกกั้นนะครับ แล้วก็เลยไหลออกมาทางนี้นะครับผม ถ้าค่า R ตัวนี้เปลี่ยนไปนะครับ ค่าตัวเลขตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเช่นเดียวกันนะครับ ก็เลยให้ใช้ 1K ที่เป็นตัว default ของเขาไปก่อน ครับ ทีนี้เราได้ค่าตัวนี้แหละ นะครับ ทีนี้มันมีประโยชน์ยังไงก็คือเราจะ สมมติว่าเราทำ ไฟ อัตโนมัติ เราต้องรู้ก่อนว่าตอนนี้ ในห้องเราน่ะมันมืดมันสว่างมันนะเนี่ยพอเรามีอันเนี้ย Arduino สามารถรู้แล้วว่าตอนนี้ไฟ ที่ห้องเราสว่างอยู่ เพราะว่าตอนนี้ไฟมันผมตอนนี้เราปรับเป็นไฟสว่าง แต่ถ้าเรา เป็นตอนกลางคืน ตอนนี้ค่ามันจะมีแค่6นะครับ ค่าไม่ได้6แสดงว่าตอนนี้ตัว Arduino เขาสามารถรับรู้ได้ว่าตอนนี้กลางวันหรือกลางคืน แสงเยอะหรือแสงน้อยอยู่ นี่เราทำไงต่อ ถ้าแสงน้อยเราก็จะให้เขาเปิดไฟ ถ้าแสงเยอะก็ไม่ต้องเปิดไฟ จากบทเรียนครั้งที่แล้วเปิดไฟเราทำไงครับ เปิดไฟเราทำ set pin to high ใช่ไหม เอา stop ก่อนนะครับ เอาโค้ดออกไปนะครับ เราต้องมีไฟ เพราะว่าครั้งที่แล้วเราก็เล่นเราใช้ไฟแบบนี้ใช่ไหม ปึ๊บ แล้วก็ resistor แล้วก็ต่อไปสาย 13 เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครกลัวงงก็ โค้ง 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 หรือจะเปลี่ยนสี นะครับ อันนี้ สายดิน เอาละสายดิน อันนี้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เอาสีที่มันแบบว่าสีเขียวแล้วกันนะครับ นี้ถ้าเราจะเขียนว่าถ้าเราจะใช้ไฟ ถ้าเกิดว่ารับรู้ได้ว่ามันมืดแล้วให้มันเปิดไฟนะครับ แสดงว่ามันมีเงื่อนไข เงื่อนไขที่ว่าก็ต้องใช้ if เข้ามาช่วยนะครับ นี่คือ if เลื่อนมาดู if เจอ if นี่ครับนะครับสำหรับคนที่มีพื้นฐาน Scratch นะครับ ก็จะง่ายหน่อยเพราะว่า เป็นบล็อกเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ if นะครับ แล้วก็ตรงเครื่องหมาย6 8เหลี่ยมตรงนี้นะครับ4 5 6 6เหลี่ยม6เหลี่ยม พอเครื่องหมาย6เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว เงื่อนไขนะครับ เราก็ไปที่ math นะครับ เราก็ไปหานี่เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่านะครับ เราจะทำยังไงต่อนะ เมื่อกี้เราได้ค่าเท่าไหร่ เช็คใหม่อีกที นะครับ พอมีแดดมีแสงไฟห้องเปิดนะครับ ค่าได้ประมาณ600ใช่ไหมแสดงว่าถ้า600เนี่ยไม่ต้องเปิดไฟนะครับ ถ้า600เนี่ยให้มัน low นะครับ ถ้าเริ่มมืดคือประมาณ300อ่ะผมตีสัก300แล้วกัน เอา300แล้วกันสมมุติ300แต่จริงๆถ้าทำจริงๆอ่ะเราต้องลองเอามือปิดเราลองปิดไฟจริงๆดูครับ ขั้นตอนแบบนี้เขาจะเรียกว่าเป็นการ calibrate นะครับก็คือดูค่าว่า ค่าเท่าไหร่มันถึงจะสมควรที่จะเปิดปิดไฟนะครับ อ่ะ น้อยกว่า300 if อะไรล่ะก็ต้องเป็น if analog ใช่ไหม if analog ถ้าน้อยกว่า300เนี่ย ผมจะให้ pin เนี่ย pin ที่13 pin ที่13เป็น low จริงๆแล้วมันควรจะใช้ if else มากกว่าเนอะเราเปลี่ยนดีกว่าใช้ if else เอาใหม่นะครับ ขยายได้ไหม เรามาดูโค้ดชัดๆนะครับถ้าค่า analog น้อยกว่า300น้อยกว่า300คือมันมืดสิใช่ไหม น้อยกว่า300คือมันมืดมันมืดก็ให้มันเปิดไฟนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ ก็ให้มันปิดอยู่อย่างนั้นแหละนะครับก็คือ set pin ลากมา set pin 13นะครับ to low low ก็คือดิบก็คือดับไฟนะครับ monitor จะมีไว้ก็ได้ไม่เป็นไรครับเพราะว่า monitor นี่เราจะเห็นแค่ตรงนี้ไอตัวฮาร์ดแวร์ข้างบนมันไม่เห็นอยู่แล้วนะครับ เราปิดไปก่อนเราลองซิมดู ตอนนี้นะครับ เราไปจิ้มตรงนี้ตอนนี้ห้องมืดไฟก็สว่างแต่ถ้าเกิดว่า ตอนเช้าไฟมันสว่าง หลอดไฟก็จะดับนะครับ ไฟติดนะครับอันนี้ไฟดับ ปึ๊บ นะครับ อันนี้เดี๋ยวลองทำดูกันแล้วกันครับ ทำเสร็จก็ เหมือนเดิมครับก็ print screen code ตรงนี้มาแล้วก็พร้อมกับ run emu ตรงนี้ให้ดูครับว่าไฟมันติด จริงแบบนี้นะครับ ก็แคปหน้าแบบนี้หน้ามาทั้งหน้าแบบนี้ก็ได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวอันนี้คือ เรื่องของ analog sensor นะครับ อันนี้คลิปนี้มีทั้ง analog sensor แล้วก็มีเรื่องของการเขียน if else นะครับ อาจจะรุนเร็วไปสักหน่อยครับลองฟังดูอีกสักรอบนึงแล้วก็ลองทำดูครับผม